สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มา นั่งเล่นนำไก่ครับ แก้เซ็ง ยอดซับหายครับ ยอดซับ จักหายไปทางไหนครับ ก็เลยมานั่งเล่นนำไก่แก้เซ็งครับ เป็นจั่งใดน้อของพี่น้อง หายคือกันบ่น้อ ผมก็หายไปหลายอยู่ครับ เป็นร้อยครับ ช่องก็กำลังเปิดใหม่ หายไปเป็นร้อย โอ้ย ตกใจหลายครับพี่น้อง สองสามมื้อมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยครับ บ่ได้ถ่ายเลยครับ บ่มีกำลังใจเลยครับ หมดแฮง ขอบคุณทุกคนเด้อครับที่ติดตามกันมาแต่แรกจนฮอดมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ได้ก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจเด้อครับ ผู้ใด หาย ผู้ใด หายหลายปานใดก็คอมเมนต์มาแหน่ครับ ให้กำลังใจกันไปครับ ผู้ใดหายหลายก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับ สิได้เป็นกำลังใจให้กันครับ ผมก็สามมื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็ยังหายอยู่ครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปน้องอาชิลงให้ เบิ่งกัน ก็เฮ็ดไปเที่ยวไปกินธรรมดาล่ะครับ เด็กน้อย ก็อยากเฮ็ดไว้ เบิ่งนั่นล่ะครับ ทีนี้มาเจอแบบนี้ก็เลย เสียกำลังใจไปหน่อยหนึ่งครับ พักก่อนครับ ตื่นขึ้นมาหายเทื่อละ 20 เทื่อละ 10 เทื่อละ 20 จั่งใดก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ